สวัสดีครับ ตอนนี้ ทุกท่านอยู่กับผม
Thank you for attending today's match.
เป้ยนาเวงนะครับ วันนี้ จะ พาทุกท่านนะครับมาจำลองการแข่งขันฟุตบอล
Will you please welcome Manchester United and
คาราบาวคัพนะครับ
Everton?
เป็นรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับ ประจำ ฤดูกาล
The Everton lineup today:
2020 ถึง 2021 นะครับ
number 1,
คู่นี้ถือว่าเป็นคู่ที่น่าสนใจอีกคู่หนึ่งเลยครับเป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับพบกับทีม
Jordan Pickford. Number 23, Seamus Coleman. Number 5,
ทอฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตันนะครับผม
Michael Keane. Number 6,
รักใครชอบใครเชียร์ใครก็สามารถคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะฮะ
Alan. Number 21, Andre Gomes.
ส่วนภาพในเกมนะตอนนี้เป็นการจำลองแมตช์ชิงชนะเลิศคาราบาวคัพนะฮะ
And number 19, James Rodriguez.
ซึ่งในตัวเกมครับ เพื่อความสมจริงมากขึ้นนะฮะ <laughs> ก็เลยเอาเป็นแมตช์ชิงไว้ก่อนแล้วกันนะฮะเนี่ยขออภัยทุกท่านด้วยครับผม และนี่คือรายชื่อของทางฝั่งเอเวอร์ตันนะฮะวันนี้มาในระบบ 4-3-3 ครับผม ดิชาริสัน ฮาวเวิร์ดเลวินโรดริเกสลงครบหมดเลยนะโกเมสอารันนะครับผมแล้วก็ดูคุณเล่นะฮะ เอาละทั้งสองทีมก็ทำการทักทายก่อนที่จะฟาดแข้งกันในค่ำคืนนี้นะครับเพื่อนๆ คู่นี้ครับแข่งจริงก็คือวันพุธที่ 23 ธันวาคมเวลาตี 3ตรงนะดึกหน่อยนะครับเพื่อนๆก็ ยังไงก็อย่าลืมเป็นแรงใจแรงเชียร์ให้กับ ปีศาจแดงด้วยนะฮะ แมนยูครับวันนี้มาระบบ 4-2-3-1 นะฮะซึ่งรายชื่อที่ผมเอาลงวันนี้ก็อาจจะไม่ตรงของจริงยังไงก็ขออภัยด้วยนะฮะ วันนี้ประตูที่ผมเปลี่ยน จาก DKR เป็นดีเดน
Thank you for attending Wembley Stadium.
สันนะวันนี้
Enjoy the game.
เอาละครับเพื่อนๆครับรับชมแล้วถูกใจชอบใจอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง NAWENG ROVER ด้วยครับผม มาดูครับว่าเกมค่ำคืนนี้นะฮะ จะเป็นอย่างไรครับเรียบร้อยครับผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมการแข่งขันครับ เป็นทางฝั่งเอเวอร์ตันครับเริ่มเกมก่อนในครึ่งแรกนะฮะวันนี้เอเวอร์ตันครับมาในชุดเสื้อตัวเก่งนะชุดสีน้ำเงินเกงสีขาวถุงเท้าสีขาวบุกจาก ซ้ายไปขวานะส่วนด้านของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับวันนี้ มาชุดสีแดงฮะเกงสีขาวถุงเท้าสีดำบุกจากขวาไปซ้ายฮะ วันนี้ครับเขานี่ลงเป็นตัวจริงนะฮะแลนฟอร์ดถึงเส้นหลังแล้วตัดเข้าในยังไม่เปิดนะฮะ ไหลคืนโอ้โหย้อนมาที่เฟรดนะฮะตรงนี้ งัดขึ้นมา สกอตแม็กโทมิเน่ไหลมาปูโน่เฟอร์นันเรียบร้อยกับ1-0ต้นเกมฮะ โอ้5 นาทีแรกครับแมนยูขึ้นนำ1-0นะฮะ ถือว่าเป็นการประสานงานที่ดีมากๆนะครับเพื่อนๆ กับยิงสวนตัวด้านของจอร์แดนพิกฟอร์ดเข้าไปนะฮะ เรียบร้อยครับแมนยูออกนำเร็วนะครึ่งแรกถือว่าเป็น สัญญาณที่ดีนะฮะ เอาตัวนี้เอเวอร์ตันครับทำเกมขึ้นมา ไมเคิลคีนฮะ อารันวางยาวๆมาโอ้โหนี่ลึกไปหน่อยฮะเจมส์โรดริเกส ตามไม่ทันตรงนี้ ลูกทุ่มของแมนยูครับแรดฟอร์ดฮะให้มาที่ด้านของเทเลสคืนมาที่แรดฟอร์ดเข้ากลางที่เฟร็ด บูโน่ เฟอร์นันส์ คาวานี่ครับ ตอนนี้แมนยูนำแล้วก็ ยังไม่เล่นเกมเท่าที่ควรนะยัง เล่นตามเทคนิคของโซชาตรงนี้ คาวานี่ครับ บูโน่ เฟอร์นันส์ ทางขวามาซิยาวครับเล่นกับบูโน่ เฟอร์นันส์ เอาครับเฟร็ดด้านซ้ายมีแรดฟอร์ด ตัดเข้าในไหลมาเฟร็ดซัดที่ซ้ายโอ้นี่ไม่ตรงกรอบนะแม่ พยายามจะยิงไปที่เสาแรกนะฮะ โอ้ย เกือบได้ลูกที่2ครับแมนยู พิกฟอร์ดครับเล่นสั้นครับให้มาที่มีน่าฮะ ไมเคิลคีน ยกเข้ากลางมาเอาครับดูคุเล่ โคสลิวินจะจ่ายนี่เอาบอลเข้าทางฮะ เดโกเมสโดนหนึ่งอีกหนึ่งยิงด้วยขวาลินเดเลิฟยังบล็อกไว้ได้ฮะ นี่ครับแมนยูบุกเพลินไม่ดีนะระวังจังหวะลูกสวนกลับด้วยนะครับ แบ็กทูมิแน่ครับ บีซาก้าเติมนะฮะให้มาที่ทางด้านมาซิยาวคืนบีซาก้าขอไปให้เป็นมาซิยาวนะ เอาเขานี่ครับฉีกบอลมาด้านข้างฮะ บีซาก้าให้ที่คาวานี่ครับ เขานี่หลบมาหนึ่งด่านคอร์สไหมยังไม่คอร์สฮะ ไปเข้ามาที่แลนฟอร์ด ปั่นด้วยซ้ายติดโคมันเลยอย่างได้ครับแมนยูเทเลส มาที่เขานี่ครับเขานี่ใช้ตัวบัง เขานี่โดนเสียบยังได้ครับแมนยู แลนฟอร์ดเก็บได้ครับแลนฟอร์ดพาบอลมาทางซ้าย เทเลสครับลงมาลองบอลนะแต่แลนฟอร์ดจะมาเองแลนฟอร์ดยังไงตรงนี้ ตัวลุมสาวติงติดบล็อกกับโอ้โห เอาครับมาบ้างครับเอเวอร์ตันริชาร์ลิสันครับยืนซ้ายของสนาม ข้างในมีคาวเวอร์สเลวินนะริชาร์ลิสันตัดเข้าในครับ แทงมาที่คาวเวอร์สเลวินนะอินเตอร์เลิฟเอาลิชาร์ลิสัน ยังได้อีกซ้ายกดเอาบอลเข้าทางดูคูเล่ ลูคัสดีนครับเติมมานะริชาร์ลิสัน เดโกเมสใช้ตัวพิงฮะคาวเวอร์สเลวินยังพลิกไม่ได้ต้องยอมมาที่ดูคูเล่ครับ จะแทงมาอ้าวแมนยูดักได้ครับเฟรด มาแรดฟอร์ดเล่นกับคาวานี่ดูจังหวะรอเพื่อนเติมฮะ โอ้นี่เป็นบอลของเอเวอร์ตันนะโอ้โหคู่นี้สู้กันมันมากครับเอาครับมาครับริชาร์ลิสันอีกแล้วริชาร์ลิสันเข้าซ้ายสัตว์ลูกนี้โอ้ดีนเฮนเดอร์สันครับยังปัดไว้ได้แม่ โอ้ช่วง30นาทีแรกนี้เล่นกันมันแล้วคู่นี้ โอ้เอาครับลูกเตะมุมของเอเวอร์ตันนะฮะ ลูคัสดินเปิดเข้ามาได้โมงเรียบร้อยครับ1-1จนได้ครับลูกนี้ เอเวอร์ตันครับตามตีเสมอจนได้ครับจากการโหม่งของคาเวอร์สเลวินนะฮะ โอ้มาชมภาพชาร์จนี่ครับ ลูกาดีนะเปิดโค้งๆโด่งๆโอ้โหขึ้นคนเดียวนะแม่ แม็กควายกับเริ่มครับเอาไม่อยู่ครับประกบ2กันแต่ว่าไม่อยู่ตรงนี้ เอาสิครับสกอร์กลับมาเสมอ1-1นะฮะเริ่มกันใหม่ครับทีนี้ โอ้คู่นี้ครับมันเหลือเกินนะเปิดเกมแรกใส่กันเลยนะฮะบรูโน่ เฟอร์นันด์สครับมาเองฮะ เขานี่ แม็กซิมิเน่ เอสันเขานี่ครับ อาจีบรูโน่ เฟอร์นันด์เอาครับพี่ถั่วงอกเข่าขวากดติดเรียบร้อยครับยิงมายิงกลับไม่โกงฮะโอ้โหบรูโน่ เฟอร์นันด์อีกแล้วนะวันนี้ โอ้กลับสู่เกมได้ไหมครับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะฮะ เนี่ยครับ โอ้มีหน้าครับตรงนี้เข้าบอลพลาดนะฮะ ยืนห่างบรูโน่ เฟอร์นันด์นะเรียบร้อยครับ2-1โอ้โหครึ่งแรกนี่ ใครกดสกอร์สูงนี่ยิ้มเลยนะฮะ ครึ่งแรกมีถึง3ลูกแล้วครับเพื่อนๆ เพื่อนครับรับชมแล้วถูกใจชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะฮะแล้วก็ขอฝากแฟนเพจ NAWENG ROVER นาเวงเกมเมอร์นะครับผมลิงก์ด้านล่างนะฮะ เขานี่ครับ มาที่ด้านบรูโน่ เฟอร์นันด์ส มันซ้ายสุดที่มาแรดฟอร์ดนะฮะบรูโน่ เฟอร์นันด์ส โดนแซะด้านหลังฟาวล์ครับตรงนี้โอ้โห โดนรวบนะฮะบรูโน่ เอาลูกเตะลูกตั้งเตะนะฮะในช่วงท้ายเกมของแรกบรูโน่ เฟอร์นันด์เปิดมาเสาแรกครับไมเคิลคีนดักไม่ได้นะฮะ โคมัน ลูกนี้เคลียร์ครับโรดริเกซโดนลุม3แก้ตัวสวยฮะอลัน เอาลันให้มาเลวินส์ มาด้านขวาเอาครับโคมันแล้วเติมครับตวัดเข้าในมาดูคูเล่ซ้ายโอ้โหลูกนี้ไม่ตรงกรอบแม่ นี่ครับดูคูเล่ครับยิงด้วยซ้ายนะฮะ เฮนเดอร์สันนี่ไปไม่ถึงแล้วนะฮะแต่ว่าบอลไม่ตรงกรอบครับผมโอ้โหน่าเสียดายฮะ แมนยูต้องชะลอเกมหน่อยนะฮะตอนนี้โอ้โห เอาฮะตอน เข้าสู่ช่วงท้ายของครึ่งแรกนะฮะ ครึ่งแรกกรรมการทดเวลา2นาทีครับเพื่อนๆโหครึ่งแรกเป็นเกมที่มีคุณภาพระดับ5ดาวเลยนะ โคมันครับให้มาที่มีน่าฮะ ไมเคิลคีน อังเดโกเมสครับ ออกไปทางด้านของลูกาดีนะครับให้มาทีมเชสันไควมาโคสเลวินในช่วงท้ายเกมของครึ่งแรก เลวิน เอาโดนแซะออกหลังนะได้ลูกเตะมุมครับกรรมการครับยังไม่เป่านะฮะ ต้องระวังลูกเตะมุมนะฮะ โยนโค้งขึ้นมาอีกแล้วคนเดิมหรือเปล่าไม่ใช่นะเป็นริชาริสันนะ โอ้ 2-2โอ้โหท่าดีใจนี่ มีหัวร้อนแน่ๆ โอ้ 2-2ครับคู่นี้ ลูกโมกอีกเหมือนเดิมฮะแมนยูโอ้โห เอาครับ ผู้สิครับเป่าหมดเวลาครึ่งแรกเลยนะแม่ เกมยังเดือดครับคู่นี้ครับเสมอกันครึ่งแรก 2-2 ครับเดี๋ยวมาดูครึ่งหลังกันต่อเพื่อนครับผม โอ้โหสุดๆครับคู่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะฮะ เอาละครับครึ่งหลังเริ่มเกมนะฮะ โอ้โหครึ่งแรกนี่เป็นครึ่งที่ มีคุณภาพเหลือเกินนะสู้กันแบบตาต่อตาฟันต่อฟันนะฮะ มาดูครึ่งหลังครับว่าจะเดือดเหมือนครึ่งแรกหรือเปล่าเพื่อน โคมันแล้ววางด้านซ้ายเอาครับริชาริสันนะตัวแสบของเอเวอร์ตันนะ ริชาริสัน ให้ทางด้านของลูคัสดีนนะฮะ ดูคเล่ป้ายไปที่คาวสลิวินพลิกได้ฮะใช้ตัวบัง จ่ายต่อมาเอานี้โดน tackle ไม่ฟาวล์นี้โอ้โหแมนยูรอดตัวไปนะแม่ เทเลสครับเตะเตะที่ออกหลังนะเทเลสโอ้โห เอาลูกเตะมุมอีกแล้วนะลูกนี้แมนยูต้องป้องกันดีๆเพราะโดนมา2ลูกนะลูกเตะมุม นี่ครับลูคัสดีนี่ก็เปิดอย่างแม่นนะฮะ เปิดเข้ามาเสาแรกลูกนี้ไม่มีอะไรครับเฟสเก็บบอลได้ เฟสพาบอลขึ้นมาเองฮะ โอ้โหมายาวๆตรงนี้ครับเฟส วิ่งหน้าตั้งครับ ให้ที่แบ็กโทมิเน่ บูโน่เฟอร์นันส์โอ้โหลูกนี้จะจ่ายเขานี่ไม่ถึงกับติดมีหน้าครับเอาครับเลวิน คาวเวอร์สเลวินนะเล่นกับเจมส์ลูเกส โกเมสมงโชว์ที่ดูคูเล่ครับออกมาด้านขวาสุดที่โคมัน จะเปิดลูกนี้ติดเทเลสนะฮะ
Substitution for Manchester United
มีการเปลี่ยนตัว นะฮะ
coming off the pitch, number 17,
บ็อกบาร์ครับลงมาแทนหน้าของเฟรดนะฮะ
Fred, to be replaced by number 6, Paul Pogba.
เอารันครับกระดกขึ้นมาที่โคมัน เอารัน เอาแม็กควายดักได้ครับบอลที่ป็อกบาบูโน่เฟอร์นันส์ครับ ยกลูกนี้มายังติดเล่นของเอเวอร์ตันนะ ไมเคิลคีนวางหนุนขึ้นมาลึกไปหน่อยครับตรงนี้เฮนเดอร์สันครับคว้าบอลไว้ได้ฮะ แล้วก็สาดยาวขึ้นหน้ามาเลยครับเขาดีมงชงมาที่บ็อกบาร์ครับ บรูโน่ เฟอร์นันด์สมาที่คาวานี่ ขวาเติมครับมาซิยาว บรูโน่ เฟอร์นันด์ส โดนแซะจังหวะนี้ไม่ฟาวล์นะฮะผู้ตัดสินให้เล่นต่อ เป็นบอลของเอเวอร์ตัน ซาที่ริชาร์ดิสัน อันนี้โกเมสครับมาที่ดูคุเล่ ไปออกมาทางด้านของเจมส์ลูเกสโคมันตอนนี้เติมเกมอย่างมันและได้โมงมันนี่อุ้ยบิซาก้าครับต้องออกบอลมาก่อนนะป็อกบาจะสวนเร็วครับวันนี้แรดฟอร์ดเก็บบอลได้ครับให้มาที่ด้านของบูโน่ เฟอร์นันด์ส ตอกส้นมาที่พอป็อกบา คาวานี่ ยังไงคาวานี่โอ้โหพลิกมาสวยคาวานี่ขวาเรียบร้อยครับโกล โอ้ย โอ้แมนยูก็เหนียวเหลือเกินเลย3-2ครับคู่นี้โอ้โหยิงกันเดือดมากครับคู่นี้ เนี่ยโอ้โห เหมือนไก่ชนเลยครับ พลิกไปพลิกมานะ
Goal for Manchester United, number 7,
เอาตัวนี้ครับ 3-2 เอเวอร์ตันต้องเอาหน่อยนะฮะ
Edinson Cavani.
ตอนนี้เหลือเวลาอีกไม่ถึง20นาทีครับ วันนี้ใครดูนี่คุ้มแน่นอนนะฮะ5ลูกนะครับวันนี้ ถือว่าเถื่อนจัดๆเลยนะเอาครับมีการเปลี่ยนตัวหรือเปล่าจังหวะนี้ ไม่มีนะ เชเลสครับ บอกบา โนเฟอร์นันด์ครับ เอซันคูนี่ ต่อส้นมาที่บอกบาครับ แรดฟอร์ด คืนมาที่ด้านของแม็กควายนะฮะ บ็อกบาร์ให้ที่แม็กโทมิเน่ สวยครับตรงนี้ วานบิซาก้า วานบิซาก้ายังไงครับเปิดเข้ามาแม่มีหน้ายังโมงสกัดไว้ได้นะ ริชาร์ลิสันเก็บบอลได้ครับ ให้มาทางด้านของลูคัสดิน เข้ากลางมาที่อังเดรโกเมสครับ เอาริชาร์ลิสันจะปล่อยบอลออกข้างไปเองนะ
Substitution for Everton coming off the pitch,
มีการ เปลี่ยนตัวทางด้านของ
number 21,
ซิกุสันนะลงมาทางด้านของอังเดรโกเมสครับผม
Andreas Gomez. Coming onto the pitch, Number 10, Gylfi Sigurdsson.
อันเชลติก็เริ่มเปลี่ยนตัวลุกลงมาแล้วนะ ตอนนี้เข้าสู่ช่วงท้ายเกมของครึ่งหลังนะฮะตอนนี้ถ้าแมนยูไม่พลาดนี่ก็น่าจะเข้ารอบนะฮะ เหลือเวลาอีกไม่ถึง10 นาทีครับเพื่อน เอานี่ครับบอลมันข้ามหัวแรดฟอร์ดออกไปนะ มีหน้าครับ วางพุ่งๆมาเลวินน่าจะโดนแขนนะ ลำหน้าเปล่าเนี่ย เอาลำหน้านะฮะตรงนี้เอาครับแม็กทูเน่โดนถอดออกครับ แล้วส่งวันเดอร์เบกลงมานะฮะ วันแข่งจริงต้องลุ้นด้วยว่าคู่นี้ครับใครจะเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายต่อไปนะแต่บอกไว้ก่อนว่าแมนยูไม่ใช่งานง่ายแน่นอนนะการเจอเอเวอร์ตันนะ ก็ต้องลุ้นกันยาวๆเพื่อนๆ ซิกุซันนะไอมาที่ออรัน เล่นกับเลวิน ออรัน ยกมาด้านขวาสุดครับดูคุเล่ เจมมา เกมเข้าซ้ายแล้วเปิดมาที่ด้านของลิเชอริสัน ยกเข้ามาแม็กควายยังมงออกข้างไว้ได้นะโอ้โหช่วงท้ายเกมนี่เอเวอร์ตันเริ่มบี้นะฮะเอาละเปลี่ยนตัวอีกคนหนึ่งฮะ เบอร์นาร์ดลงมาครับแล้วก็ส่งกองกลางตัวรับออกไปนะส่งแนวรุกเข้ามานะเอาแนวช่วงท้ายเกมสำหรับเอเวอร์ตันนะ ซิกุซันนะให้มาที่ริเชอร์สันคืนซิกุซัน ซิกุซันให้มาเอาดิอารันยิงด้วยขวาโอ้ 3-3เอาจนได้เอเวอร์ตันแม่ โอ้ คู่นี้ครับผมตัดจบแค่90 นาทีนะเพื่อน ส่วนของจริงจะเป็นยังไงครับเพื่อนต้องติดตามชมกันต่อไปวันนี้ผมเปิ้ลนาเวงนะก็บรรยายไทยทุกท่านได้รับฟังครับถูกใจชอบใจลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะฮะ นี่โอ้โหงี้แม่ ยันไม่อยู่ครับแมนยูฮะ เอเวอร์ตันก็เคี่ยวจริงฮะแม่
Everton goal.
3-3 คู่นี้โอ้โหโคตรเดือดครับ
Number 6, Allan.
กรรมการต้องครึ่งหลัง3 นาทีฮะแมนยูครับมีโอกาสอยู่นะฮะ โนเฟอร์นันส์ ที่ป๊อกบา ครับครบ3 ทีผู้ตัดสินยังไงครับผู้ตัดสิน ยังไม่เป่านะให้แมนยูก่อนสัก เพหนึ่งนะ เอาเสียบอลแล้วก็ น่าจะเป่าแล้วครับจังหวะนี้ แล้วก็เป่าตะวิดหมดเวลาการแข่งขันนะโอ้โหเสมอกันไป 3-3 ฮะ ส่วนคู่แข่งขันจริงจะเป็นยังไงครับเพื่อนๆต้องติดตามชมกันต่อไปครับวันนี้ผมเปิ้ลนาเวงขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า ขอบคุณทุกท่านครับที่รับชมผมขอบคุณครับ